สนับสนุนโดย Operation บิม การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
มาคำถามนี้ถามเกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับไม่รู้ว่ามีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างแล้วจะใช้ผลิตภัณฑ์ Ovation บิม ได้หรือไม่
ค่ะ
ถ้าได้สีอะไร
ค่ะ
ปริมาณเท่าไหร่
กล้ามเนื้ออ่อนแรงนี่
บังเอิญไม่บอกด้วยนะว่าว่าอ่อนแรงบริเวณไหนตรง
ที่ที่
บริเวณไหน
ค่ะ
ไหน
จริงๆถ้าเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่เราเรียกว่า Myasthenia Gravis
ค่ะ
อืม
หรือ MG
อืม
เอ็มจี
นะคะ ค่ะซึ่งอันเนี้ยสาเหตุ สำคัญก็คือระบบภูมิคุ้มกันเนี่ย มันสร้างภูมิเนี่ยไปปิดตัวรับตัวหนึ่งเอาไว้คือโดยปกติกล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะ
ครับ
ยืดหดได้คือจะหดตัวได้จะจะไม่อ่อนแรงได้เนี่ย
อืม คือยืดหยุ่นได้
มันฮะมันจะสมองเนี่ยจะหลั่งสารตัวหนึ่งออกมาที่เราเรียกว่าอะเซทิลโคลีน
ครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะไปจับกับตัวรับพอไปจับกับตัวรับมันก็ทำให้กล้ามเนื้อหดตัวได้มีแรงใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่คนที่เป็น Myasthenia Gravis ก็คือระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยสร้างภูมิขึ้นมาปิดตัวรับเอาไว้
อ่าเหมือนมีอะไรมาบล็อกเอาไว้
ตัว ค่ะอะเซทิลโคลีนก็มากระตุ้นไม่ได้เมื่อกระตุ้นไม่ได้กล้ามเนื้อมันก็ หดตัวไม่ได้มันก็อ่อนแรงไป
เหมือนไม่มีแรง
ค่ะซึ่งอันนี้เราจะสังเกตได้ชัดครั้งแรกก็คือหนังตาตก
อ๋อ
หนังตาตก
หนังตาตก
ค่ะ
ผมตกทุกเย็นเลยฮะกินข้าวอิ่มนี่ตกตลอดเลยฮะ
อาจารย์แก่แล้วหนังตาก็ตกเหมือนกัน
<laughs> เออ
คือคือจะผิดปกติเลยเหรอคะจะเห็นด้วยทางสายตาเหรอคะ
ก็ ค่ะคือตามันจะปิดเลยอะค่ะตามันจะตกแบบเห็น
อ๋อ
เหมือนเหมือนคนตาปรือนะ
ชัดเลยเหมือนคนเหมือนคนตาปลือค่ะ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าง่วงหรืออะไรเป็นเป็นเพราะกล้ามเนื้อมันไม่ไม่ไม่หดตัว
ไม่ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะกล้ามเนื้อไม่หดตัวค่ะ
อืมค่ะ
อ๋อ
ก็อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดที่แขนขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจะไม่มีแรงอะไรเงี้ย
อืมอืม
ค่ะ
ทีนี้มันจะมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงอีกชนิดหนึ่งซึ่งจะเกิดในคนสูงอายุ
ครับ
ค่ะ
อายุประมาณสักหกสิบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอันนี้จะเกิดเนื่องจากเซลล์ที่ควบคุมเนี่ย
อืม
มันเสื่อม
เซลล์ควบคุม
ค่ะ
อืม
เซลล์ที่จะไปสั่งให้ที่จะหลั่งอะเซทิลโคลีนไปทำให้กล้ามเนื้อ
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
หดตัวเนี่ย
อ่าฮะ
คืออันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปปิดกั้นแต่ว่ามันเสื่อมเอง
เซลล์ ไม่ได้ไปปิดกั้นแต่เซลล์เสื่อมเอง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็จะพบในคนสูงอายุเนาะ
ครับ
เขาเขาเรียกโรคนี้ว่า เอ แอล เอส นะฮะย่อมาจาก
อืม
Amyotrophic Lateral Sclerosis นะฮะหรือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง เอ แอล เอส นะฮะ
จะเป็นในผู้สูงอายุ
ค่ะมันไม่ได้เกิดที่กล้ามเนื้อโดยตรงเหมือน
อืม
ครับ
Myasthenia Gravis แต่เกิด
ค่ะ
อืม
ที่เซลล์เซลล์ที่
เซลล์
นำคำสั่งไปนั่นน่ะส่งคำสั่งไปนั่น
มันเสื่อมมันไม่ทำงานซะ
มันเสื่อม ค่ะค่ะ
อ่าฮะซึ่งซึ่งเกิดจากอันนี้ก็คือเนื่องจากเซลล์เสื่อม
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการติดเชื้อหรือมีโรคอะไรต่างๆมันมีเกณฑ์อายุไหมคะอาจารย์ว่าว่าจะเป็นตั้งแต่ผู้สูงวัยตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ เขาบอกว่าอายุเฉลี่ยที่เป็นก็คือ หกสิบถึงหกสิบหก นะคะ
หกสิบถึงหกสิบหก
แล้วหลังหกสิบหกอะคะอาจารย์
ค่ะ
คือถ้าไม่เป็นก็ไม่เป็น
ก็ก็เป็นได้
ก็ไม่เป็นก็ไม่เป็นเลย
ถ้าไม่เป็นก็ไม่เป็น
อ๋
อ๋อ
ค่ะ
อ
เหมือนอย่างที่เราเห็นผู้สูงวัยบางคนที่แบบ
ค่ะ ค่ะบางคนอายุแปดสิบอายุ
ไม่ชอบเดิน
อืม
แปดสิบแล้วยังเดินออกกำลังกายได้อะไรเงี้ยเขา
ยังแข็งแรง
อ่าฮะ
ก็ยังแข็งแรง
การออกกำลังกายเป็นประจำจะช่วยไหมครับ
ก็ก็น่าจะช่วยนะคะการออกกำลังกายนี่ช่วยได้ทุกอย่างอะนอกจากจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ยังทำให้สมองว่องไว
อืม
ไม่อัลไซเมอร์จะไม่กินเเร็วขึ้นอะไรอย่าง
อืมอืม
ค่ะ
เงี้ยนะคะมันมันอาจจะช้าลงไปนะคะ
อืม เอ่อชะลอการเสื่อมของเซลล์นั่นเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้ถ้าเป็นแล้วเนี่ย รับประทานบิมจะช่วยไหมฮะทั้งสองสองอาการเลย
เอ่อถ้าเป็น Myasthenia Gravis เนี่ยน่าจะช่วยได้เยอะนะคะ
อืม
เพราะว่ามันไปปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุล เพราะฉะนั้นการสร้างภูมิที่จะมาปิดตัวรับเนี่ย
ครับ
มันก็อาจจะลดลงก็ได้
อืมอืมฮึ
นะคะ
อืม
อืมฮึ
ซึ่งมันก็อาจจะช่วยเสริมทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นแต่สำหรับ เอ แอล เอสนี่
เอ แอลเอส
ถ้าเป็นแล้วเซลล์ประสาทมันเสื่อมแล้วอย่างเงี้ยมัน
ค่ะ
อืม
ก็อาจจะแก้ไขยากนะ
ฟื้นยาก
มันยาก
ฟื้นยากค่ะ
อ่าแต่ถ้าป้องกันได้ไหมฮะท่าน
ค่ะ ก็น่าจะได้
ป้องกันไม่ให้เสื่อมได้ไหม
น่า
เออ
คะ
เออ
ค่ะก็น่า
ได้ใช่
ก็น่าจะได้นะเพราะ
เออ
ค่ะ
ว่ามันทำให้หลอดเลือดเอ่อมีความยืดหยุ่นมันก็จะส่งเลือดส่งอะไรไปเลี้ยง
ค่ะ
เซลล์ประสาทก็ จะไม่ขาดอาหารก็จะทำงานได้
อืม
ได้ปกติ
ดีได้เป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมฮึ แล้วถ้าเกิดจะให้เขารับประทานบิมเพื่อช่วยต้องใช้สูตรสีอะไร
ก็ ก็น่าจะเป็นสูตรสีเขียวนั่นแหละค่ะ
สูตรสีเขียวนะฮะ
ค่ะค่ะ
รับประทานกันปริมาณเท่าไหร่ฮะอาจารย์
ก็ เช้าเม็ดเย็นเม็ดก็น่าจะโอเคละนะคะ
อืมค่ะ
อืมมีมีไหมฮะว่าในผู้สูงอายุเนี่ยรับประทานไม่ควรเกินเท่าไหร่
อ๋อไม่มีค่ะ
อ๋อ
ไม่มีเพราะว่าอันนี้เราเคยมีคนที่ทาน วันหนึ่งสิบเอ็ดสิบสองแคปซูลก็ก็ยังไม่เป็นไรก็ยังปกติ
ครับ
ปกติ
แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องทานมากอย่างนั้นเพราะมันแพง
อืมอาจารย์ครับอย่างในกรณีกล้ามเนื้ออ่อนแรงของคนที่ยังไม่ได้สูงวัย
เปลืองค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้มีการติดเชื้อจากโรคอะไรต่างๆอาจจะเป็นนักกีฬา
ค่ะ ค่ะ
หรือกลุ่มคนที่ทำงานหนัก
ค่ะ
คนงานก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยทานจะช่วยเสริมมีพละกำลังอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
คือคืออย่างนี้ค่ะถ้าสมมุติว่าเป็น กล้ามเนื้ออ่อนแรงจากการทำงานเนี่ยนะ
อืมคือเมื่อยอ่ะ
อ่าเมื่อยอย่างเงี้ยมันจะช่วยได้
อ๋อช่วยได้เหมือนกัน
นะคะน่าจะช่วยได้เพราะว่ามันทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีขึ้น
อืม อืมฮึ
นะคะ การที่เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อก็ได้ถ่ายเทของเสียรับของใหม่เข้าไปกล้ามเนื้อก็จะฟื้นตัวเร็ว
ครับ อืมฮึก็แสดงว่ากล้ามเนื้อเนี่ยแล้วก็อวัยวะทุกส่วนของร่างกายจริงๆแล้วต้องมีส่วนเสริมนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็การปรับสมดุลของมันนั่นเองนะครับเมื่อร่างกายมันสามารถสร้างสมดุลได้อยู่ตลอดเวลามันก็จะไม่เกิดความผิดปกติของร่างกายนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะดีค่ะ